ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะเราจะมาดูอัปเดตกันนะครับว่าอัปเดตของเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ซึ่ง หลักๆในตอนนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นช่วง เปลี่ยนบอสเนาะกิจกรรมมันเป็นกิจกรรมหลักเขาเปลี่ยนนะครับ ก็ จากที่ดูหลักๆจะมีแค่ ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตีบอสใหญ่ เข้ามาแล้วเขาตีกันจนครึ่งหนึ่งแล้วนะ ผมเพิ่งจะมาตีนะทุกคน ตอนนี้ก็ยอดอยู่ตรงด้านซ้ายล่างนะครับ ยอดอยู่แค่นี้นะครับ ตีไปเรื่อยจนจะได้กรอบตรงนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่เป็นสายสะสมนะครับ กรอบนู่นนี่นั่นก็มาตีได้นะวิตี1 billion เลยเหรอ เอ้ยแต่ผมตีไปแค่3รอบเองนะ3รอบ4รอบอะ ได้มา300กว่าล้านแล้ว เพราะงั้นเนี่ย1 billion ไม่น่าเยอะเนาะ น่าจะพันล้านเองนะครับ ก็เดี๋ยวทีมเนี่ยเดี๋ยวจะมาแนะนำนะแต่ขอไปดูกิจกรรมอื่นแป๊บหนึ่งนะทุกคน ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ หลักๆ อันนี้ผมซื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตรงนี้หลักๆเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยจะเป็นพวกยันพวกหยกอะไรอย่างงี้เนาะ เนี่ยพวกทรัพยากรที่จำเป็นซื้อไว้เนี่ยพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดใครมีเยอะก็ซื้อเอาไว้ เดี๋ยวเราไปแปลงให้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกองไทโกะอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มีประโยชน์นะ เนี่ยที่เหลือก็ช่างมัน <laughs> นะครับไม่ค่อยมีอะไรถ้าเกิดว่าใครรวยนะถ้าหากว่ามีไม่เยอะเนี่ยผมว่าเก็บเหรียญตรงเนี้ยไว้ไปซื้อดารุมะดำในร้านค้าปกติดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าใครที่มีแบบไม่เยอะเนาะจะได้แบบคุ้มๆนะครับเพื่อความคุ้มค่า สำหรับน้องอันนี้รูปภาพโอเครับของ ผมไม่ค่อยได้ลงอะไรไว้เลยนะสำหรับกิจกรรมน้องรอบเนี้ยนะครับไม่ได้ทำอะไรมาก สำหรับแพ็คนี้ขอพูดถึงนิดนึงนะ จริงๆผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับค่อนข้างจะออกไปแพงด้วยซ้ำ ก็เลย ไม่ค่อยจะแนะนำไม่แนะนำสักแพ็คเลยนะครับในนี้แต่ว่ามันรู้สึกว่าจะมีลดราคาหน่อยขอลอง test ดูหน่อยปึ๊บ ปึ๊บ สมมุติว่าใส่เข้าไป เหลือจาก500เหลือ300 300ได้ของประมาณนี้ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า200นี่ได้ดารุมะดำไปลูกหนึ่งแล้วถ้าเทียบจากไอ้ตรงแพ็คพวกเนี้ย เดี๋ยวขอเช็คก่อน ปึ๊บอันนี้800หรือว่าผมเข้าใจผิดวะ อันนี้100ได้1 3 5 9เศษ อันนี้800ได้ลูกหนึ่ง แต่สุดท้าย ยังไงมันก็ว่าผมว่ามันก็ไม่คุ้มนะ เพราะว่าดารุมะดำเนี่ยเราสามารถไปซื้อตรงร้านค้าตรงนี้ได้เลยฟรีๆอย่างที่ทุกคนรู้เนาะว่า มันซื้อด้วยเหรียญนี่500เหรียญนะครับ ไอเหรียญนี่นะครับอาทิตย์ละ1ลูกเพราะงั้นเนี่ยการเติมตรงนั้นเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ ไม่คุ้มเลยจริงๆเดี๋ยวเราไป กิจกรรมตีบอสกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูทีมกันว่าทีมใช้ทีมแบบไหนนะครับ ทีมนี้เนี่ยผมแอบไปเห็นคลิปมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก่อนกิจกรรมนี้จะมานะครับ ก็เห็นทางน่าจะเป็นทางของเซิร์ฟจีนนะ เขาเอามาตีกันจากช่องนึงแต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับ แต่ไปเห็นคลิปพอดีเลยก็เลยแบบลองเข้าไปดูนะครับ ปรากฏว่าเอ้ยมันเป็นทีมตีบอสอะไรเงี้ย แล้วเราแบบ บอสมาพอดี ผมก็เลยแบบอ่ะ ลองเอามาเล่นดูนะครับจำได้พอดี เดี๋ยวทุกคนลองดูกันว่าทีมนี้เป็นยังไงนะครับอาจจะจำได้ไม่ทุกตัวนะทุกคนแต่ว่าทีมหลักๆก็จะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะมีน้องเมียวโอนะ1ตัวแล้วก็ซูซูฮิโกะนะครับ เป็นสาย damage เลยนะ น้องฮานะ SP นะครับ เอาไว้ปักบอส แล้วก็ ตัว แจกไฟจะเป็นน้องกระต่ายนะครับ ที่ผมใช้เนี่ย ใครจะใช้เป็นตัวอื่นก็ได้นะ ไม่ต้องใช้น้องกระต่ายก็ได้นะครับ แล้วก็มีแม่งูระดับ SR นะครับ เอาไว้แช่แข็งแล้วก็ลดเกราะทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ประมาณนี้ องเมียก็ใช้เป็นเซเมนะ damage จะเท่าไหร่เชียร์นะขอดูหน่อย ปกติผมปล่อยแล้วก็ auto ไปเลยนะ <laughs> ไม่ได้แบบไม่ได้มานั่งดูนะทุกคนว่ามันตีเท่าไหร่ damage เท่าไหร่ รู้สึกว่าเล่นแค่เอากิจกรรม แบบได้ของก็พอมันจะกระตุกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่า damage น้องซูซูฮิโกะคือ ยาวเป็นหางว่าวเลยนะ ปึ๊บเห็นไหมปึ๊บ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 เนี่ย damage ของน้องหมดเลย มีฮาริบวกมิตามะบอสนะครับ อันนี้ผมใช้ฮาริอยู่ ไม่ต้องแบบไม่ได้เน้นแบบสุดจัดแรงมากขนาดนั้นนะครับ ก็แค่รู้สึกว่า เล่นให้มันชนะ ได้ของรางวัลพอละนะครับ สบายใจ แต่เลือดบอสก็เยอะนะ น่าจะกี่ล้านเนี่ย เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ million เลยป่ะ1 million ล้านล้าน น่าจะเลือดแบบล้านล้าน นะครับขอนับหน่วยหน่อย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน10ล้านร้อยล้านพันล้าน หมื่นล้านแสนล้านล้านล้านอุ้ย14ล้านล้านทุกคนเลือดมันจะเยอะไปไหมอ่ะ14ล้านล้านแต่ว่าคนเขาตีกันแบบ ตีกันทีพันล้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนตีทีแบบ หลายร้อยล้านเลยนะ ตีไปแบบ1,700อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ถึงเปล่า <laughs> แต่ว่าหลักๆน่าจะแบบ น่าจะพันล้านน่าจะถึงอ่ะเพราะว่าทีมผมนี้แบบไม่ได้จัดมิตามะอะไรโหดมากมายนะ ก็ยัง damage อยู่ที่ประมาณกี่ล้านนะเป็นร้อยๆล้านเลยอะ ตอนนี้เท่าไหร่37ล้านปะ ปึ๊บ48ล้านโอ้โห combo เดียว48ขึ้นมา10ล้าน นี่ถ้าเกิดว่ามิตามะสุดจะขนาดไหน60ล้านเลยเห็นปะ damage ขึ้นมาเร็วเหมือนกันนะ ถ้าเราใช้ทีมเป็นทีมเร่งเนี่ยอาจจะเร็วกว่านี้ก็ได้นะ ผมว่าหรือว่าเราน่าจะใช้เป็นน้องอะไรนะ น้องกบ SP ไหมใช้เป็นมิตามะแบบแช่แข็งอะไรเงี้ย นะครับจะได้มี speed มี buff มาเร่งเพื่อนด้วย ก็คุ้มเนาะเอามาใช้แทนแม่งูแช่แข็งได้เหมือนกันแต่ว่าแม่งูมีลดเกราะไง แล้วก็มี damage ก็หยดๆกันไปนะฮะ ตึบเห็นปะ damage ก็ไม่เยอะนะแม่งูอ่ะ <laughs> แต่ว่าหลักๆก็คือเอามาลดเกราะแล้วก็แช่แข็งนะฮะ damage เริ่มลดแล้ว น่าจะเหลือ100 ล้านนะ
邪の道は蛇。
ถึงไหมเนี่ย
森羅万象思うがままに。誰も私を縛れない。
โอเค100 ล้านพอดี100 ล้านพอดีทุกคนก็ตีประมาณ10 รอบก็ได้1,000 ล้านแล้วเนาะแป๊บเดียวนะครับของก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับกิจกรรมนี้ อัปเดตเรียกว่าอัปเดตดีกว่าเนี่ยได้ของรางวัลแล้วอัปเดตประมาณรอบนี้ก็จะมีประมาณนี้หลักๆก็จะเอากรอบนี่แหละนะครับไว้สะสมเล่นแล้วก็ของ แรกตอนนี้มี100 กว่าล้านใช่ไหม ขอแลกของที่จำเป็นก่อนเดี๋ยวซื้อของโชว์ทุกคนดูสักนิดนึงนะครับ ว่าความเกลือมันเกลือขนาดไหน จัดไป400,000ดูทุกคน <laughs> 400,000มันหมดไปง่ายยัง <laughs> หลักๆก็คือเอาเศษม้าดำนะไม่มีอะไรมากเสร็จแล้วก็ที่เหลือมาลงที่ ซูชิก่อนแล้วกัน เหลืออะไรอีก ไม่น่าจะมีละ <laughs> เกลือแบบ เค็ม <laughs> เค็มปีเลยครับกล่องต่อไป อันนี้เป็นอะไรอ่ะ มิตามะเอ้ยมิตามะน่าสนใจ กับ เศษชิกิไม่เอาเรามีตัวครบแล้วเนาะ ไหนเราอันนี้หน่อยละกัน400,000ใช่ปะ อ่ะ ได้เท่าไหร่อ่ะ99หยกเอ้ยอันนี้ใช้ได้นะ พวกเอานี้เอาไว้ทรัพยากรใช้ได้นะ เดี๋ยวมาเปิดนี้ต่อดีกว่านะครับไอ้พวกมีตามาช่างมันเดี๋ยวค่อยไปหา skin ก็อย่าลืมมาซื้อนะทุกคนตรงนี้น่ารักมาก <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอให้ทุกคนโชคดีบ๊ายบายสวัสดีครับ